ตรงนี้ไปไหมหนึ่งไม้เอาจริงเปล่าเกชาบอกเลยว่า5เครื่องนะทำไปเล่นไปนะเอะอะ5เครื่องอะรู้จักเปล่าลูก้า5เครื่องอะโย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 เบาพี่เบาเบาพี่เบาเบาพี่เบาเฮ้ยโดนเฉย และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันไปทีเรียบร้อย ร้องเพลงอะไรวะเนี่ย จะว่าไป COA5 ที่เราเพิ่งจะรีวิวเกชาไปตัวเดียวใช่ไหมเฮ้ยคนแรกเลย โดนคนแรกเลยโอ้โหพูดถึงเกชาเกชาก็มา ผีเสื้อนี่มาแต่ไกลมาแต่ไกล มานี่มานี่มานี่มาอยากเล่นใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ มาครับผมมาครับผมอันแน่พูดอะไรพูดอะไรอ่ะรีบตีรีบตี รีบตีไม่มาตีแต่ว่าละเฮ้ยว่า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 เฮ้ยมันจะเอามันจะเอามันจะเอาอันแน่พุ่งไม่โดน พุ่งกระพงไม่โดนจะตามละก็ตามพี่มาเฮ้ยตรงนี้เราเล่นไม้ไปแล้วเหรอ เบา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 ได้เบาเบาได้เบาอ่ะจะ รีบรีบบอกแล้วว่ามันรีบบอกแล้วไอ้นี่มันรีบอ่ะนะ มาเด้อันเด้อันเด้อันเด้รีบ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 เจอวกวกวนวนเข้าไปที่ถือกระบุนหัวกันไปทีเดียวเช้าก็เลยจะเช้าเช้าเช้า ตรงนี้ไปไหมหนึ่งไม้เอาจริงเปล่าเกชาบอกเลยว่า5เครื่องนะทำไปเล่นไปนะเอะอะ5เครื่องอะรู้จักเปล่าลูก้า5เครื่องอะ ตัวปั่นต้องมาจุกตัวจุกต้องไปปั่นเจริญพอจะโยมพ่อ หมายมีให้เล่นอีกเยอะมาดิ น้องเกน้องเกวนสักหนึ่งรอบ วนสักหนึ่งรอบถ้าเกิดวน3รอบได้ขึ้นเมนเผาเฮ้ยคนละอย่างกันมานี่ มามามาโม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 โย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 เบาพี่เบาเบาพี่เบาเบาพี่เบาเฮ้ยโดนเฉย โอ้โห ขาดทุนรอบนี้ กะจะเอาสตันชาวบ้านเขาสุดท้ายโดนตีเฉย เล่น safe มาเด้อเล่น safe แล้วเด้อ เครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องเลยเด้อเฮ้ยทำอะไรกันอยู่เฮ้ยเพื่อนอ๋อเสร็จละ บดปุ๊บมาปั๊บบดปั๊บมาปุ๊บบดปุ๊บมาปั๊บเสร็จแล้ว2เครื่อง เอ๊ยังไงยังไงยังไงอ่ะดูเดินติดๆนะเราเนี่ย ขาแข้งไม่ค่อยดี เหมือนจะอ่อนแรงหรือเปล่าไปไหนอะพุ่งไปไหนนะพุ่งไปไหนนี่นี่ไม้ไม่พังเหรอไม้ไม่พังเหรอครับพี่ มานี่มามานี่มาวนได้อีกหลายรอบเสร็จแล้ว3เครื่องครับ มาเร็ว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 ว้าว เฮ้ยมันดัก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 ไอ้มันดักมันดักนี่มันคนเรือเป็ดนะ คนเรือเป็ดนะดักเก่งดักเก่งอันแน่พุ่งติดไปหนึ่งดอกวนวนวนอ่ะวนบอกเลยว่านี่ขึ้นเมนเผาไปหลายรอบแล้ววนหลายรอบจัด มันจะพรุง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 ยังไงสิหยอดซ้อนหยอดซ้อนบอกเลยว่าตีพี่ไม่โดนหรอกครับพี่เบา เฮ้ยเพื่อนเครื่องจะเสร็จจังเฮ้ยเร็วไม่ไหวแล้วเฮ้ยไม่มีอะไรจะเล่นแล้วจะแตกแล้วเฮ้ยมีไหมเล่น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  ยังไม่พับยังไม่พับยังไม่พับอันแน่รีบรีบเบาพี่เบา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  เบาเบาเพื่อเรียบร้อยโอ้โห เครื่องเท่าไหร่เนี่ย ได้เยอะแล้วแหละแต่คือแบบมันควรจะเสร็จได้แล้วป่าวะเครื่องอะ คือนี่รู้สึกตัวเองว่าจุกนานมากนะไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะแต่คือแบบยื้อนานมากเครื่องยังไม่เสร็จ5เครื่องอีกเหรอมันควรจะเสร็จ5เครื่องอะนะ โอ้โหหอยรอด ตัวนี้ปลา2คนตัวนู้นปลาคนนึง มาละขยับขยับโยกย้ายโยกย้ายโอ้ยโดนเมอ เราจุกตั้งนานแล้วเพิ่งจะโดนตีทำไมนายโดนตีไวๆอ้าวเทผิดเทผิดชีวิตเปลี่ยน บอกเลยว่าเทผิดชีวิตเปลี่ยนเครื่องจะเสร็จแล้ว80กับ90ไปเดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้แหละเดี๋ยวกดเอาชาร์จด้วย เก็บชาร์จก่อนครับนั้น เก็บชาร์จไปก่อนครับนั้น หิวหน่อยครับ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 เอ้าไม่หิวด้วยไอ้นี่โอ้โหน้ำใจไม่มีมีแต่น้ำจิ้มฮัลโหล มีเครื่องหนึ่งอยู่ตรงงานแต่งไปเก็บเครื่องดีกว่า โอ้โหแต่จุ๊บแบบหล่อเท่5เครื่องซะน้อย เกชาแม่งว้าผิดชีวิตเปลี่ยนไปอยู่นู่นเลย แล้วก็อยู่ตรงหลุมหลังเครื่องครับหรือว่าแตกเล็ก มาเชื่อมเครื่องก่อนจะได้ปั่นเร็วๆโอ้จะไม่ทันแล้วมั้ง จะไม่ทันเก็บชาร์จแล้วบ้างพี่บ่าว น่าจะใกล้เสร็จแล้วอ่ะ น่าจะใกล้เสร็จละ98 90เอ้ย <laughs> เอามือออกไม่ทันโทษโทษเอลโซซอด้วงจักรจี้หัวจูจักรจี้หัวจี ขอโทษโอ้โหมือออกไม่ทัน จุดแบบร้าวชาย <laughs> จุดแบบร้าวชายร้าวชายเพื่อนบอกเฮ้ยอย่างนี้กูก็ตายดีว่าเพื่อน ไปกดเครื่องครับประตูฝั่งนู้นเปิดแล้วครับ เฮ้ยได้คลิปรีวิวเฉย นี่อันนี้ skin ใหม่ของลูก้านะหรือว่านักโทษ prisoner ครับผมเป็น skin COA 5 นั่นเองครับใครที่อยากได้นะบอกเลยว่า skin นี้สวยจริงนะใครอยากได้เนี่ยต้องไปสุ่มในลูกแก้วกาชาเอานะ พวกที่มีบัตรม่วงฟรีเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะเพื่อนออกได้วะ ประตูฝั่งนู้นก็เปิดแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนออกก่อนแม่ดูดิให้ดู เท่อยู่เท่อยู่โอเคเมอร์มารับเพื่อนครับน่าจะออกได้ครับอยู่ฝั่งนู้นครับ โอ้โหเกชาไม่รู้ rank อะไรนะเดี๋ยวไปดู rank กันอีกทีนึง ได้อยู่ได้อยู่ครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็ใครที่ได้ skin นี้แล้วก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยละกันนะครับผมคลิปนี้ผมได้จากลาทุกคนไปก่อนนะครับก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel นะเดี๋ยวอยากดูคลิปอะไรเดี๋ยวผม จะทำมาให้ดูกันต่อแล้วกันวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ